สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่อง รวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้มาเบาๆกันบ้างเนอะเบาๆนะ มาดูอันนี้ไปส่องทางโซเชียลจีนนะ อันนี้เป็นมันบอกว่าเดี๋ยวนะ คือพี่สาวจีนน่ะ พอเขามาไทยเดี๋ยวนี้ จุดหมุดหมายที่เขาจะต้องแวะนะคะ นั่นก็คือ 1 ร้านควางคีโรสของพี่หลิง ที่อยู่สามย่านจะต้องแวบไปลองกันซะหน่อย เป็นหมุดหมายที่ตอนนี้พี่สาวจีนต้องมาหา และอีกหนึ่งหมุดหมายที่ต้องปักไว้เลยห้ามพลาดนะคะ นั่นก็คือร้านชาโก้ของน้องออม นะ แล้ววันดีคืนดีถ้าคุณทำแต้มบุญมาถึงอ่ะ คุณอาจจะได้เจอเจ้าของ CEO ตัวเป็นๆเลยก็ได้นะคะ อย่างล่าสุดเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนเนาะ น้องแวบไปเนาะ แล้วน้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างที่บอกพี่สาวจีนหรือว่าทั่วโลกนั่นแหละ ชอบสไตล์น้องออมในการแต่งตัวมากๆนะคะ เขาก็ไปถ่ายคลิปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านชาโก้ แล้วน้องก็แต่งตัวแบบ นะ เหมือนทุกครั้งอะค่ะ ที่พี่สาวจีนเห็นเราก็แบบอยากจะสิงร่างน้องออมเลย นอกจากน้องออมอยากจะสิงร่างเจ้แล้ว เหล่า FC ก็อยากจะสิงร่างน้องออมเหมือนกันนะคะ คือเป็นคนที่แต่งออกมาอะไรก็สวยนะคะ เนี่ยเขียวเหนียวซับใส่ออกมาก็สวย พี่นิดพี่เคราะห์แหมเรื่องนี้นะ ทางพี่สาวจีนคุณไว้ใจได้เลยนะคะ เขายังไง เขาดูละเอียดอะ ดูไปดูมา แต่มันดูมันมีอะไรแปลกๆ แปลกๆนะ คุณเห็นอะไรหรือยัง เห็นอะไรหรือยังคะ เขาบอกว่านี่ไง ใส่แว่นแบบนี้ก็ได้หรอ ใส่แว่นแบบนี้ก็ได้หรอ นะ เขาบอกว่า อ๋อ ฉันเพิ่งรู้นะ ฉันใส่แว่นผิดมาตลอดเลยอะ นั่น เอาฮาหรือเปล่า เขาบอก อ๋อ จริงๆ แว่นตาต้องใส่อย่างนี้ใช่ไหม นะคะ ก็ฮาๆกันไป แล้วเขาบอกสวยนะ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบ น้องเลือกใส่เอง ก็จะออกมาสไตล์สวยงามอย่างนี้แหละ นะ บอก ถามจริง ถามจริง น้องออมแบบตั้งใจใช่ป่ะ ไม่ได้แบบเอาฮาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม คือตั้งใจจริงๆใช่ไหม ตั้งใจอะไรคะ ตั้งใจใส่แว่นอย่างเงี้ยจ้ะ เธอตั้งใจจริงๆใช่ไหมน้องออม แล้วก็หัวเราะกัน ก็คือถ้าแต่งตัวไปแล้วไม่มีใครพูดถึงนะ คุณไม่ต้องแต่ง แต่จะว่าไปนะ น้องออมกับเหล่า GL ใช่ป่ะ เริ่มถ่ายปฏิทินช่อง3กันแล้วเหรอคะ เริ่มแล้วใช่ไหม แล้วเขาพี่สาวจีนหรือพี่สาวไหนไม่รู้อะ แต่ดูแล้วดูทรงน่าจะจีนนะ เขาก็บอกว่า อันนี้แบบว่านอกเรื่องนะ เขาก็บอกว่า โอ้ ฉันอยากรู้เลย ใครรับผิดชอบ costume ของทางช่องอ่ะ ใครเป็นคนรับผิดชอบ costume ของช่อง เอก็ไม่รู้นะว่าพี่หลิงกับน้องออมจะใส่ชุดนี้ในการถ่ายหรือไหม หรือว่าแค่มารวมตัวกัน brief งาน หรือว่าถ่ายแล้วเป็นแฟชั่นอันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจใครเห็นบ้างยัง ใครเห็นบ้างหรือยังคะ เนอะ เหมือนดอกใหญ่ใจโตจะมาอีกแล้วป่ะพี่หลิงอะ พอพี่หลิงชุดของตัวเองคงไม่มีนะ ชุดดอกใหญ่ใจโตอะ ก็เลยให้คิดว่าสงสัยน่าจะถ่ายชุดนี้หรือเปล่า ถ่ายปฏิทินช่อง3ไม่รู้ ติดตามตอนต่อไปหรือว่าใครรู้รายละเอียดมาบอกได้นะ อันนี้เมาแฟดเรื่อง ชุดที่จะถ่ายในวันงาน ในปฏิทินปีใหม่ปีหน้านะคะ อ่ะ ถัดมากลับมาลุคน้องออมในหน้าร้านชาโก้นะ ลุคของคุณ CEO น้องออมบอกว่า อันนี้แฟนบอกว่า อ๋อ เขาต้องใส่กับหัวอย่างนี้นี่เอง <laughs> เอว่ามันทำให้เหล่า FC หลายคนไอเดียบรรเจิดนะ อ๋อ เขาต้องใส่กันอย่างนี้ น้องออมเป็นพรีเซนเตอร์ให้แว่น ชื่ออะไรนะ Gentle Monster ป่ะ เดี๋ยวเอหาแป๊บหนึ่งใช่ไหม ใช่ Gentle Monster ป่ะ แล้วก็เอก็ไม่รู้นะ อันนี้ใช่หรือเปล่า นะ เอก็ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่หรือเปล่า แต่ว่าแว่นตาของ Gentle Monster อ่ะ เขาจะชอบเล่นลูกเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่เอไม่รู้นะว่าที่น้องใส่อยู่อ่ะใช่ไหมนะคะ แต่น้องก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นี่ใช่ไหมนะ แล้วก็จะของเขาจะแหวกๆอย่างเงี้ย สไตล์วัยรุ่น แต่อันนี้เอไม่รู้นะ ขออภัยนะ ถ้าผิดนะ ไม่รู้เหมือนกัน เพียงแต่บอกว่าอ้างอิงถึงว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์ของ Gentle Monster นะคะ เขาบอก อุ้ยน้องออมน่ารักอย่างนี้ใส่แบบไหนก็น่ารัก จะใส่กับหัวกับล่างกับหน้ากับหลัง กลับพร้อมๆกัน ใช่เหรอเอ นะ บอกน้องออมทำอะไรก็เจ๋ง บอกโอ้มีหน้า ฉันก็ว่ามันอะไรแปลกๆแปลกๆ ฉันก็นั่งมองอยู่นานสองนาน อ๋อแว่นตาจริงๆด้วย นะ เขาบอกว่า อ๋อ น้องออมจงใจ อันนี้เป็นแฟชั่น อันนี้เป็นแฟชั่นของน้องออมนะคะ เนี่ยเราก็ฮามากเลยนะ เขาก็เอาเนี่ย ประมาณว่าเขาก็เอารูปน้องออมที่แบบลองตัดเป็นทรงดีเจนุ้ยมาบ้าง กะลาครอบอย่างนั้นอะ ก็น่ารักนะคุณ จริงๆอะ บางเรื่องหลิงออมแหวกลุกบ้างก็ได้นะ น้องออมทำทรงนี้ขึ้นนะ แสดงว่าน่ารักขนาดนะ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคน คือทรงเนี้ยไม่ใช่ว่าใครจะรอดนะ ใครรอดนั่นคือเด็ด ใครรอดนั่นคือเด็ด และเอว่าทรงนี้รอด ถ้าน้องออมตัดทรงนี้จริงคือฮานะ ใส่วิกอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียลุคหรือเปล่า เอ เอาจริงๆน้องออมเขาสไตล์แฟชั่น เขายังไงก็ได้นะ เอว่านะ ไหน เขาบอกโอ้ถ้าหลิงหลิงใส่อย่างนี้คงตลกน่าดู <laughs> พี่หลิงเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว น้องออมก็ผู้ใหญ่แล้ว น้องออมกินกาแฟแล้วเอ ใช่ไหม อันนี้บอก อันนี้น่ารัก เขาเขียนภาษาไทยทับศัพท์นะ น่ารักจริงๆ น่ารักจริงๆ น้องอาม น้องอามทำไมใส่แว่นแบบนี้ล่ะลูก นะ เขาบอก อย่าถามน้องเขาเลยนะ เราดูเฉยๆก็พอน้องอยากใส่อะไรใส่เลย คือออกแนวเป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างสปอยลูกค่ะ ลูกอยากใส่อะไรใส่ ถ้าไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร ลูกใส่เลยลูก บอก ลูกออมของเราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย นะคะ คือแต่ละคนคือฮากับแว่นน้องนี่แหละเป็นประเด็นมากเลย และเอเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แม่จีนหันมาใส่แว่นแบบนี้นะ เขาบอกว่า อ๋อ นึกว่าอะไร ลูกฉันก็ใส่แบบนี้ แหนว ออกมาเป็นแฟชั่นของวัยรุ่นเหรอคะ หรอ เนาะ ไหน เขาบอก ฉันคิดว่า ตอนแรกฉันคิดว่าน้องออมใส่ผิดด้านซะอีก นะคะ บอก หรอ เอาแว่นตาใส่อย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะ มันต้องอยู่ที่ไอ้ขาเกี่ยวป่ะ ถ้าใส่แบบนี้แล้วขาเกี่ยวได้ก็ได้ อ๋อ บางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ แฟชั่นอย่างนี้ก็ได้นะ คล้ายๆว่ามันหักขึ้นหักลงได้อะ ขาอยู่ทรงเดิม แต่ว่าแว่นอะมันหัก มีลูกเล่นไง จะเอาแบบปกติก็หักลง จะเอาแบบลูกเล่นก็หักขึ้น นะ อะไรมันจะไปมีข้อจำกัดล่ะ ถ้าในเมื่อคุณก็ยังเห็น ยังมองเห็นข้างหน้า แล้วก็ป้องกัน UV อะไรก็ว่าไป ถ้ามันยังทำได้ แล้วมันจะมีขีดจำกัดอะไรกับแฟชั่น ใช่ไหม บางทีนะ เอ ไม่รู้เหมือนกันเลนส์อะ ตัวกรอบ คือขาแว่นอยู่เหมือนเดิม แต่ตัวกรอบมันปรับขึ้นปรับลงได้หรือเปล่าคะ ใครรู้จักแฟชั่นอย่างนี้บ้าง หรือว่ามันตายตัวว่าให้ใส่อย่างเงี้ยแหละ เก๋นะ เก๋นะ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะใส่แล้วเกิดนะ คือถ้าคุณใส่แว่นอย่างเงี้ย การแต่งตัวอย่างอื่นคุณก็ต้องเฟี้ยวฟ้าวไปด้วยอ่ะ คุณจะมาเฟี้ยวแค่แว่นไม่ได้นะ มันจะไม่ได้นะ เอคิดว่านะ พอดีเป็นน้องออมไง น้องออมเขาเฟี้ยวไปทุกตรงใช่ป่ะ ใส่แว่นแบบนี้ก็เลยดูเกิด แต่ถ้าคุณเฟี้ยวมาแค่แว่น คุณคิดดูนะ คุณใส่แว่นแบบน้องออม แต่คุณแต่งตัวแบบคนธรรมดา เขาหาว่าคุณบ้านะ แฟชั่นกับคำว่าบ้านี่อยู่แบบห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดนะ นะ ไหน เป็นยังไงอ่ะ ใครรู้บ้าง มันเป็นแฟชั่น มันมีลูกเล่นหรือมันอะไร เขาบอก ดูพนักงานชาโก้คนนี้สิ เอาแต่มองเจ้านายอย่างเดียวเลยอ่ะ งานเงินไม่ทำละ ฉันไปทำงานแทนที่เธอเอาไหม นั่น คือตอนนี้นะ มันเกิดปรากฏการณ์อีกแล้วค่ะ ชาโก้รับสมัครคนงานไหม อยากจะไปสมัครจังเลย มีตำแหน่งอะไรว่างไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอก อ๋อ เจ้าหน้าที่อ่ะ พนักงานก็คงจะหัวเราะอยู่ในใจ แล้วก็ไม่กล้ามองน้องออมตรงๆ พอน้องออมหันไปที่อื่นก็เลยมองเลย เอ๊ะ CEO ฉันแต่งอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ เขาบอก พี่พนักงานไม่กล้ามองดูน้องออม นะ ฉันว่าน้องออมจริงจังแบบว่าตั้งใจใส่แว่นแบบนี้นะเธอ จริงจังค่ะจริง เขาตั้งใจน้องออมตั้งใจ นะเขาบอกเฮ้ยฉันก็มีชุดแบบนี้เลยนะเหมือนน้องออมเลยอ่ะสวยจังเนี่ยเขาชอบพินิจพิเคราะห์นะคะแฟชั่นของน้องไม่ว่าจะใส่อะไรอะไรอย่างเงี้ย บอกเนี่ยมีแต่คนพูดถึงแว่นตาเป็นเสียงเดียวเลยบอกโอ้โหน้องออมตั้งใจแต่งแว่นตาใส่แว่นตาอย่างนี้เลยเนาะดูออกว่าตั้งใจไม่ใช่แบบว่า พลาดนะตั้งใจน้องเขาตั้งใจมันเป็นแฟชั่นนะคะ โอ้นั่นหมายถึงว่าฉันใส่แว่นผิดด้านมาตลอดเลยสิตั้งแต่เกิด อันนี้ก็ไม่รู้ได้ มันเป็นแฟชั่นค่ะ หลายคนหัวเราะให้กับแว่นนี้ คือถ้าแท็กหน่อยก็ดีเนอะว่าแว่นอะไรแม็กก็น้องออมไม่ได้เป็นคนโพสต์เองป่ะอันนี้พี่สาวจีเป็นคนถ่ายคลิป เขาบอกขอพิกัดแว่นตาหน่อยเห็นไหม ถ้าเป็นแบรนด์คนไทยแล้วก็แต่ Gentle Monster ไม่ใช่ของคนไทยนี่คะของเกาหลีนะ บอกว่าเป็นของคนไทยป่ะ นะเขาบอกน้องออมสวยแล้วก็เอาแต่ใจจริงๆคืออยากแต่งอะไรแต่งเอาแต่ใจในที่นี้คืออยากแต่งอะไรแต่งถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่งจ้า นะโอ้แว่นตาน้องออมดูใส่กลับด้านนะเธอ นะ บางคนก็ยังเชื่อว่าน้องใส่กลับด้านไม่ได้ใส่กลับด้านหรอกค่ะน้องตั้งใจ นะ ตอนนี้ฉันได้เรียนรู้แฟชั่นแบบน้องออมขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการใส่แว่นกลับหัวกลับหางด้วยเธอนะคะ ไหนมาดูนะ ฮาดี อันนี้บอกฉันอยากจะสมัครเป็นลูกจ้างของชาโก้ฉันต้องทำยังไงอะเธอ บอก ทำไมอะอยู่ๆฉันดูคลิปนี้แล้วฉันก็รู้สึกว่านี่มันคือวิธีใส่แว่นที่ถูกต้องแล้วนี่ คนนี้ฮาคนนี้บอกลองแล้วค่ะใส่แว่นแบบนี้ มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะคะปกติเราใส่แว่นกับผิดด้านมาตลอดเลยค่ะ กลายเป็นว่าเป็นมาตรฐานใหม่คุณต้องใส่แว่นแบบน้องออมค่ะเขาบอกดูอะไรชัดขึ้น ไปลองกันนะคะไปลองกันนะอันนี้ข่าวแว่วมาพี่สาวจีลองแล้วบอกเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น ไปลองดูไม่เสียหาย บอกโอ๊ยฉันเห็น น้องออมดูเหนื่อยมากเลยแล้วฉันรู้สึกใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อันนี้บอกโอ้โหเจ้าของ CEO เป็นคนบริหารธุรกิจด้วยตัวเองคือลงหน้าร้านตลอดลงตรวจตลอดนะ เธอฉันขอถามเป็นความรู้หน่อยคือแว่นที่น้องออมใส่เนี่ยคือน้องตั้งใจใส่หรือว่าน้องใส่ผิดด้านคะ <laughs> ใส่ให้พวกคุณถามนั่นแหละใส่แล้วคนไม่ถาม อย่าใส่ดีกว่าใช่ไหม เขาบอกว่า นี่ก็คือวิธีการใส่แว่นของน้องเขา เธอใส่ผิดด้านมาตลอดหรือเปล่าจริงๆวิธีการใส่ที่ถูกคือใส่แบบน้องเขา อันนี้ก็นะ ขิงไปเลยเหรอ เอาจริงนะ ไม่ว่าน้องออมจะใส่แว่นแบบไหน จะใส่เสื้อผ้ายังไง ก็น่ารัก น่ารัก เขาเขียนทับศัพท์ด้วยนะ น่ารัก น่ารัก นะคะ แต่ละคนคือขำแว่นน้องอ่ะ เขาบอกน่าสนใจนะ น้องออมเป็นคนแต่งตัวเราน่าสนใจ สนุก เป็นคนแต่งตัวสนุกละกัน บอก เอาจริงแว่นนี้ใส่แบบนี้ก็ดูสบายตาดีนะ แหม น้องออมนะ ทำอะไรก็ไม่ผิดอ่ะนาทีนี้เนาะ ก็บอกลูกเราค่อนข้างสวยนะเนี่ย ยังใช้คำว่าค่อนข้างอยู่ อันนี้บอกผมสีทองของน่ารัก เอ้ย ผมสีทองของน้องก็น่ารักมาก คือมันเป็นสัญลักษณ์ของน้องไปแล้วเนาะ ไหนมาดูนะ น้องออม น้องออมใส่แว่นกลับหัว ว่าไปน้องเขาใส่ตั้งใจค่ะ ปรากฏว่าเราทุกคนใส่แว่นผิดเธอ ใส่แว่นผิดด้านมาตลอด อันนี้บอก ฉันจะ support น้องตลอดไป เขาบอกอันนี้คือเปิดมิติใหม่แห่งการสวมแว่นตา เขาบอกพนักงานข้างหลังเป็นญาติน้องออมหรือเปล่าอ่ะ ทำไมทรงปากดูเหมือนน้องออมนิดหนึ่ง ดีใจเลยนะ ดีใจเลยนะ ปากเหมือนน้องออม น้องออมนี่ปากหัวใจนะคุณ ใช่ไหม เจ้าของฉายาปากรูปหัวใจ ใครปากเหมือนน้องออมนี่ดีใจได้เลยนะ อันนี้บอก อยากจะถามแค่ว่าร้านชานมไข่มุกยังรับสมัครพนักงานอยู่ไหมคะ แปลว่าอะไร แซวอีกแล้ว อยากจะมาสมัคร อยากจะมาสมัคร นะ อ่ะ ก็เอามาเบาๆนะ เบาๆ หลังจากที่แบบ โอ๊ย นะคะ หลากหลายดราม่าเรื่องราวเนาะ เอาเรื่องเบาๆไปบ้าง ฮีลใจ ฮีลใจ แต่ใดๆ ใครรู้ข้อมูลแว่นตานี้มาบอกเอหน่อยได้นะ แบรนด์อะไร แล้วก็คือเขาจงใจเป็นแฟชั่นอย่างนี้ใช่ไหม แต่เอเชื่อว่าเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้ น้องไม่ได้ใส่ผิดด้าน นะ อ่ะ ใครรู้ข้อมูลแว่นตามาบอกนะ <laughs> ให้เป็นวิทยาทานหน่อยเหอะ อ่ะนะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ